เอ้ย เอาขึ้น
ซื้อเลข เลขออกว่ามื้อนี้ฮะ
เลขออกแล้ววันศุกร์
เด้อ ดูหัวใจ มีน้องนิว แม่ ครอบครัวพี่น้องมาวัด มาถวายเทียนพรรษาของ
จะกตาอุลาลาปรัญจะ ภิกขูนัง มานุปาทินนัง โจหิ ปุญญัง ปาสุตัง มนัปปากันติ ได้แล้ว อยู่ดีมีแฮงลูกหลาน คุณพระคุณเจ้า
อึ๊บ ต่อ อ่ะ พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปเปิดภาพก็เป็นช่วงค่อยค่ำลงแลง แสงตะเว็นลับขอบฟ้าไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ได้เนาะ พบพ้อกับครอบครัวน้อยๆ แต่ว่าอบอุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งลูกทั้งเมียเนาะ ทั้งน้องนิว น้องวินเนอร์ ทั้งแม่อิน พี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนทั้งแม่ตุ้ยก็กำลังหยิบโต่งพี่น้องเอ้ยเนาะ หยิบแยง เพื่อไปดักปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนทางเฮาแล้วก็ทางลูกเนาะ ทางบุญเองกับลูกกับแม่น้องนิวเนาะ ก็สิพากันลงวัดพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมีทางแม่ใจบุญแม่ใจดีนะ โอ้ยเนาะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธุนำเด้อเนาะ แม่เอ้ยเนาะ เพิ่นก็ได้มอบเนาะ เทียนพรรษาพี่น้อง เทียนเข้าพรรษา เล่มบักใหญ่ๆ พี่น้อง คู่หนึ่งเนาะ พร้อมผ้าไตรพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อไปถวายให้กับทางวัดทางวา เทียนเข้าพรรษาเนาะ พร้อมผ้าไตรจีวรเนาะ มอบให้กับทางยาพ่อเนาะ หรือว่าหลวงปู่อยู่วัดอยู่วาประจำบ้านโคกใหญ่เด้อเนาะ โดยสาธุนำแม่หลายๆ เนาะ ขอบบุญคุณขอบมุกขอบใจเด้อแม่เด้อเนาะ ที่มีน้ำจิตใจบุญใจบุญใจกุศลเนาะ ให้กับครอบครัวบ่าวบุญ สาละวัน เพื่อไปมอบให้กับทางวัดทางวา เพื่อเป็นบุญกุศลเนาะ บอกต่อส่งต่อเนาะ ให้กับแม่ใจบุญแม่ใจดีเด้อเนาะ ขอให้บุญกุศลนี้กลับไปหาคืนหาทั้งแม่ใจดีแม่ใจบุญเนาะ แล้วก็ทั้งครอบครัวแม่ใจบุญแม่ใจดีเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สาธุ สาธุ สาธุเนาะ เอา แล้วก็สวัสดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่ถมต้อนพี่น้องเนาะ บ่อนดักปลา กะสิพากันเข้าวัดก่อนบัดนี้เนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปก่อนบัดนี้ เอาลูกหละ ถือได้บ่ โอ้ หนักเลย เอา ไปพาลูก ขี่รถซาเล้งเข้าวัด อยู่บ้านก่อนพี่น้องไอ้บาทนี่เนาะ ทางเพื่อนซ้ำบาทนี่ โธ่ ไปเลยกันเลยบ่ไปกันเลยบ่
เสียงรถแบบไหน ไปกันเลยค่ะ
ฮะ ไปกันเลยบ่เหรอ
แม่เร่งรถนะ
วินวินวินไปกันเลยวิน ไปเลยบ่ไปเลยบ่ ไปสาเนาะ เอาแม่น้องนิว ถือกล้องแนมไปจับกล้องแล้วปากไป จับกันดีเด้อ
นั่งกันได้ลูกนั่งกันได้นั่งนะพอนะ
กันดีเด้อ
ไปเด้อมาช่วย
เด้อเด้อจะมาเด้อ
คุณ คุณ ใช้เกือบลูกกันป้าเลย
เอา
<laughs>
ไปตรงนี้ไป เปิดประตู กดอยู่ที่ว่าปี๊ดบอกเนาะ คนน้อยๆเนี่ย
เกือบขึ้นรถแล้วที่ถอดเกือบไปเลยบาวินน่ะ
เอา ผมไม่เกิบใช่คนน้อยๆเนี่ย
เพิ่นขึ้นรถแล้วก็ถอดออกเลย
บ่ลูกบ่ หอมแท้เนี่ย
วิน
วิน สวัสดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงกัน
สวัสดีงาม
เพิ่นเฮ็ดเองสบายดีงามตู้งามลงมือสู้
งาม
ยิ้มหวานให้ป้าลุงแน่ ยิ้มหวานนะลูก
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
วินจีไปใส่บอกป้าลุงนะ
บ่อัดก็ได้ลูกงัวเขาปล่อยเลยงัวอ่อนเขาคอกเลย
บอกวินไปใส่
เฮ้ยเด็กตาข่อย
วินไปใส่บอกป้าลุงนะไปวัดป่ะสิ บอกป้าลุงไป ไปวัด เอ้ย
ทูจ้า
ประตูจ้า
ทูย่าสะดวก ทูย่าเด้อป้าลุงสะ
เหยียบพี่เด้อเหยียบพี่เหยียบพี่ยันไว้
ขึ้นไปทางนี้เด้อเฮ้ยจังบ่เปื้อน
<coughs> ปล่อย <coughs> ฮึบ ตู้ก็จับง่ายแม่พี่น้องเลย เหยียบงัวเข้า เฮิบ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 
เอ้ ย ย่อขึ้น พาเลยเอาย่อขึ้นมานี่
วัดก็ได้อยู่เทิงนี่มันว่าบอร์เดอร์ดอก ทะลุก็ได้
เด้อแล้วเต้นเขามานั่นกะ
งัวนอนบ่ได้พี่เนาะ พี่สูมากเนาะ
จังหวะเนี่ย <laughs> มื้อนั้นได้จ้ะ7 โมงยังเข้ามาอยู่ กระเปื้อนเปื้อนฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
บนนี้ห้องเห็ดปลา
จึ๊บอึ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 บ
เออ
วินจับแล้ววินเด้อ
<laughs> สุกเก่า
อึบอึบอึบ
คนนี้เจ้าเห็นปลาแล้วแม่ดู ปลาคอเลยแม่ สับแทน
ใส เมื่อใด
เอ้าผมเห็น
เฮ็ดระวังเด้อ
อ๋อ เออ ฮู้ ฮู้
มันจะ
ตุ่ม
ใช่ไหมฝนตก
เออ
ฝนตกดีๆแล้วก็เช้า
ฮึบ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 
ตุ่ม
พาพี่น้องเขาวัดเขาว่าได้พี่น้องเด้อ
ซิ่งบาทนี่วิน
โย โยโย โยโยโย ถ้าเขาเจ้าสิ่งก่อน
ซิ่งเลยบาทเนี่ย
โอ
หาทางส้บายแล้ว พาวินเนอร์ซิ่งเลย
เลยสิ่งเลย
วุ่นวุ่นวุ่นเสียงรถละ
เด้อป้าลูกเด้อพาพี่พาน้องไปวัดไปว่าน้ำกันหน่อยพี่น้อง
เลย
เขาพรรษาเป็นมื้อที่สองมื้อนี้เนาะ สองมื้อนี้
วุ่นวุ่นหุ้ยมา
แล้ว เฮ็ดบ่อนักปลาพี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็ลูกจันทร์ซื้อ จากตัญญามากก็ตัดบ่ได้สับบาท
แม่ไม่จีนะว่าอยู่
ซื้อเลข ออกว่ามื้อนี้ฮะ บ่ได้จะมาซื้อน้ำเด้อ
เลขออกแล้ววันศุกร์
อ่ะลูกไปใจโอ้ลูกมาแล้วลูกปลาลัดมาแล้วเมื่อแล้ว
ลูกละเมื่อ โอ้ยวินบ๊ายบายเลยวินบ๊ายบายเชิญเลยวิน
อ่า
บ้า
ป้านะวะ
บ้าเออ
ป้า ห้องไผลูกเมื่อกี้น่ะ รถไถ
ป้าจ้ะ
ฮะ รถไถ รถไถเมื่อกี้
รถป้า
นะ
บอกพอดู
ครับยักเสือครับยักเสือ
รถป้า
ครับยักเสือ
ลงวัดกันลงวัด
ลงไปลงไปลงไป
ว้าย
มา
แม่ยาแล้วนั่งคอยทางเลย
เออ
<laughs> พากันลงวัดกัน
เอาวัดก่อนเด้อ
<laughs>
เคลียร์ไปมอบก่อนคนนอนหลับจากเนาะ
เอาจอดโอ้ยังสินอนมายอนว่าแต่เพิ่นยังสินะมูตะสะอยู่
เติมตู้น้องนิ้ว ฮะ
เพิ่นยังสินะมูตะสะอยู่สิล่ะ
ยัง เป็นไหว้พระไปยักตอนนี้นะเฮ้ย
ไอ้
มาตอนนี้ไหว้พระได้ ตอนคอยบวชนะ
ไหวพระก็เท่าเพิ่นไหวแล้วพุ่นละ คืนเอามาคำเช้านี่แบบฝนตกอุ้ยเฮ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 ้ยเด้ยบาดนี่
คนหน่อยขับรถ
กิ๊กกิ๊กด้วยกิ๊กกิ๊กด้วยกิ๊กกิ๊กด้วยกิ๊กกิ๊กโอ้ย
ฮอดแล้ว
เฮ้ย ให้ตาไปอยู่ช่ำจ้ากันนี่ เด้ย ห้องม่วน
ฮึ
สมอย
หลอด
ให้เกิดบนอยู่
ฮะ
เกิดบนอยู่
ทางมาหอดบัดแล้วปะลุง
ปึ๊บปึ๊บ
ไปไปขึ้นขึ้น
ฮอดวัดฮอดว่าระบาดในพี่น้อยเนาะพา
อ่ะ
อ่า
แล้วพาลูกนะ
แม่ น้องนิวพร้อมกับครอบครัวพี่น้องมาวัด
หนึ่ง
มาถวายเทียนพรรษาของ ไตรจีวรเนาะ
แนวไงแนวนี้
มันยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม
โอเค
ไป เฮ้ย อึ๊บ ขึ้นได้บ่นี่แม่อิน
ขึ้นได้เอาลงสินมา
จะตกเด้สั้นจ้ะ
เอาลงสินมาขึ้นได้อยู่
อึ๊บ สูงเลยไปหน่อย
ด้วย
เช้าแล้ว
แม่แล้ว
อันนี้คือกันเนาะโอ้
แม่หมดแล้ว
เออ ดีหลายดีหลาย
ไป
ดีหลายดีหลายลูกหลาน
อ่ะทุกทุก
ทุก
ทุกละทุกก็พอนี่ทุกก็พอไหม
ทุกกัน
ทุกก็พอไหมพุ่งกาพุ่งกา พุ่งกา
พร้อมล้างไม่พอเด้อถวายเทียน
โอ้ยเอาลงไหม
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวขยะวหัง
อาโสกยะวหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
สังกตังโหตุ
สังฆตังโหตุ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สุทินั
สุทินัง
วัตเมตานัง
วัตเมตานัง
อสวกยาวะหัง
อสวกยาวะหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
สังขตังโหตุ
สังขตังโหตุ
พวกข้าน้อย
พวกข้าน้อย
ยินดีให้ทาน
ยินดีให้ทาน
การที่ถวายของ
การที่ถวายของ
ຂໍຈົ່ງໃຫ້ສຳເລັດ
ຂໍຈົ່ງໃຫ້ສຳເລັດ
ຊຶ່ງຄວາມສິ້ນໄປ
ຊຶ່ງສິ້ນໄປ
ແຫ່ງເຄື່ອງດອງສັນດານ
ເຄື່ອງດອງສັນດານ
ຊຶ່ງກະປິ
ຊຶ່ງກະປິ
ແລະ ວັດຖຸນາທານ
ແລະ ວັດຖຸນາທານ
ຂອງພວກໝູ່ຂ້ານ້ອຍ
ໝູ່ຂ້ານ້ອຍ
ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້
ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້
ຜູ້ຢູ່ ຊື່ວ່າຫຍັງລືມ
ບ່າວບຸນ
ບ່າວບຸນເນາະ
ໂດຍ ພ້ອມຄອບຄົວ
ບ່າວບຸນ ບ່າວບຸນພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ
ໂດຍ
ໄດ້ມີໃຈໃສສັດທາ
ໃຈສັດທາ
ໄດ້ມາອຸປະໂມທະນາ
ອຸປະໂມທະນາ
ຊື້ຜ້າໄຕ
ຊື້ຜ້າໄຕ
ແລະ ທຽນຈຳນຳພັນສາ
ແລະ ທຽນຈຳນຳພັນສາ
ໜຶ່ງຊຸດ
ໜຶ່ງຊຸດ
ກໍຖວາຍແກ່ພະສົງ
ຖວາຍແກ່ພະສົງ
ເພື່ອບູຊາພະລັດຕະນະໄຕ
ພະລັດຕະນະໄຕ
ຜູ້ຢູ່ພາຍຫຼັງ
ຜູ້ຢູ່ພາຍຫຼັງ
ຄອບຄົວ
ຄອບຄົວ
ຂອງພໍ່ອອກບຸນ
ຂອງພໍ່ອອກບຸນ
ຈົ່ງໄດ້ປະສົບ ໄດ້ປະສົບ ໄດ້ປະສົບ
ໄດ້ປະສົບ
ຄວາມສຸກ
ຄວາມສຸກ
ຄວາມຈະເລີນ
ຄວາມຈະເລີນ
ແກ່ຜູ້ຂ້າ
ແກ່ຜູ້ຂ້າ
ເທີ້ນ
ເທີ້ນ
ສາທຸ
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 ອະນຸໂມທາມິ ເຄນຈັງ ຈັບ ສາທຸ ສາທຸ ຮັບພອນ ນີ້ ເອົາຈອກຫັ້ນ ຈອກ ມີບໍ່ຈອກເດີ ຢາດນ້ຳ ຢາດນ້ຳເດີລູກເດີ ພອນ ຢາດນ້ຳ. ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສາຄະລັງ ເອວະເມວະ ອິໂຕ ທິນນັງ ເປຕານັງ ອຸປະກັບປະຕິ. ອິດສິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸມຫັງ ຂິບປະເມວະ ສະມິດສັນຕຸ ສັບເພ ປູເຣນຕຸ ສັງກັບປາ ຈັນໂທ ປະລະຍະໂທ ມະນີ ໂຊຕິລະໂສ ຍະຖາ ສັບພີຕິໂຍ ວິວັດຊັນຕຸ ສັບພະໂລໂຄ ວິນັດສັນຕຸ ມາ ເຕ ພະວັດວັນຕະລາໂຍ ສຸຂີ ທີຄາຍຸໂກ ພະວະ ອະພິວາທະນະສີລິສສະ ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂຣ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ. ອາຍັນຈະ ໂຂ ທັກຂິນາ ທິນນາ ສັງຄະມິ ສຸປະຕິດຖິຕາ ທີຄະລັດຕັງ ຫິຕາຍະ ສັດທານະໂສ ອຸປະກັບປະຕິ ໂສ ຍະຕິທຳໂມ ຈະ ອາຍັນນິທັດສິໂຕ ເປຕານະ ບູຊາ ຈະ ກະຕາ ອຸລາລາ ພະລັນຈະ ພິກຂູນາມານຸປາທິນນັງ ໂຕຫິ ປຸນຍັງ ປາສຸຕັງ ມະນະປາຄັນຕິ. ໄດ້ແລ້ວ ຢູ່ດີມີແຮງລູກຫຼານ ຄຸນພະຄຸນເຈົ້າຮັກສົມຮັກສາເດີ ມີໃຈໃສສັດທາຖວາຍຜ້າ ແລະທຽນ.
ສາທຸ
ໄດ້ແລ້ວ
ເອົາລົງ
ລົງໄປຂອບຄຸນ ຂອບໃຈລູກຫຼານໃຫ້ໄດ້ບຸນໄດ້ລາບ
ไปเรียบร้อยบาดนี้ หยาดน้ำก่อน
แม่ลูกหลายๆจ้ะ
หืม อืม มากินข้าวแห้ง หยาดน้ำหยาดน้ำ
เอานะ เอาพี่เวท เอาพี่เวทประมาณนี้
น้ำหยาดน้ำ มาอยู่น้ำพอ
เออบ่ยันเพื่อน
จับแม่จับแม่ สาธุ ไป ปึ๊บไปรถปิกอัพเฮา
แล่นเลย
ไปรถ วิโก้เฮาไป ขี่วิโก้เมื่อบัดนี้ ขอเด้อ
โอ้แล่นเลยบ่
เออ
ฮะ เอามันเต้นแท้น่ะ
อันแต่เต้นแท้
มันเต้นแท้
มาขึ้นรถเลยลูก มาเลย เอา อึ๊บ
เพิ่นบวชใหม่ปะ
อ่า
บ่
อ่า
อันผู้อันจะบอกว่าอันตัวน้อย
ซิกบัดนี้
ซิกบ่เดี๋ยวนี้
เดียวขึ้นมาเลย
อ่ะ มา ไปเมื่อบาดนี้
ทูจ้าบ่ลูกบ่ลูกทูจ้าบ่มีบ่
<laughs> เออว่ะเออว่ะ
แน่มันก็แน่มันงงเลย จ้า ปึ๊บปึ๊บไปนิ้ว
เปิดประตู
สู่วิวา ค่ำมาก็จะเงียบแล้วพี่น้องยามนี้เนาะ คนออกไฮ่ออกนาเบิดยามนี้
ชึบ ต่ำ เดี๋ยว แผนกอัดประตู
เด้อ งัวเข้าสวนเราจักก่อนเนาะ
เอ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวนแล้ว
มาก่อนเด้อ
บ่ได้มา
มากินมาหาเด้อ
บุญ เมือแล้ว วินเนอร์ เมือแล้ว โอ้ ทางสบายสุดนี่ คักเด้อเนาะ
เด็กก็เนาะ เด็กเนาะ กวางออกไปของหันได้ลูก ออกไปของพ่อมาบ้านเลยครับ
อีกละ อุ้ย รถที่โอ
ดำนาแล้วเธอ
ปีก อยู่
โอเค พี่น้อง อันนี้เสี่ยงดวงก่อนค่อยเมือเนาะ ออกมาแต่วัดแต่มีดวงเนาะ ให้พี่น้อง ให้บ่าวบุญได้มีโชคมีลาภเนี่ย พอได้มีเงินเติมน้ำมันรถ เพื่อกันเซโปน คือนี่พี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เอาบุญมาฝากพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ พากันลงวัดลงวาเนาะ เอาบุญมาฝากป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ไปลาก่อนคลิปนี้พี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สบายดี
สบายดีลูกสบายดีกับหันหน้ากล้องให้
วินเนอร์ สบายดี สบายดี